ครับเพจสอนสักคิ้วมีลักษ์นะครับวันนี้ร้านสักคิ้วมีลักษ์นะครับบรรยากาศนะครับวันอาทิตย์นะครับ นี่จะประมาณนี้นะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวบอกแฟนเพจทุกท่านก่อนนะครับว่าการรับบริการของเราเนี่ยต้องรบกวนนะครับลูกค้าตรวจ ATK นะครับขอผลตรวจ ATK ด้วยนะครับก่อน 72 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงก็ได้นะครับหรือถ้าไม่ได้เตรียมมาเนี่ยก็สามารถตรวจได้ด้านข้างๆนะครับจะมีคลินิกกวินตาอยู่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากแก้คิ้วนะครับเรียนเชิญเลยวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับบรรยากาศสบายๆนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันว่าด้านในเป็นยังไงนะครับของเราเดินทางง่ายนะครับที่จอดรถกว้างขวางนะครับลูกศิษย์มาเรียน นะฮะก็จอดได้เลยนะครับในปั๊มนะครับเอสโซ BTS Bearing นะครับ BTS จะอยู่ด้านบน นะฮะช่วงนี้โคโรนาไวรัสเนี่ยกำลังระบาดนะครับเป็นโอมิครอนเนี่ยค่อนข้างจะติดง่ายนะครับครูขออนุญาต fix นิดนึงนะครับก็คือจะสอนเป็น private class นะครับราคาคอร์สเรียนเนี่ยที่ลูกศิษย์ถามมาเนี่ยเราจะเปิดตั้งแต่ 28,900 กับ 38,900 2 คอร์สด้วยกันนะครับสอนจนสักเป็นนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบเลยแต่วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไงนะครับนะฮะเดี๋ยวครูขออนุญาตกลับกล้อง นี่วันอาทิตย์นะครับก็มี นี่ลูกค้าเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์นะครับของเรานี่ก็ จะมีชำระผ่าน QR code ได้แล้วก็รับบัตรเครดิตด้วยนะครับ อันนี้เป็นรายการบริการของเราและโปรโมชั่นนะครับประจำเดือนนะครับ นะฮะอันนี้รางวัลคุณครูนะครับ นี่ ขออนุญาตนะครับ ก็จะรับประมาณนี้นะฮะ ลูกค้านะครับของเรารับแค่ลูกค้าจองคิวเท่านั้นนะครับไม่ได้รับลูกค้า walk in นะครับต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีผล ATK นะครับมีใบฉีดวัคซีนมาก่อน นะครับก็ต้องขออนุญาตเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าด้วยแล้วก็ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็อย่างนี้เลยบรรยากาศในร้านวันอาทิตย์นะครับ นี่ลูกศิษย์คนสวยของเรานะครับนี่ มาดูงานก่อนสวัสดีครับ นี่พี่ฟิวมาเรียนทุกวันอาทิตย์นะครับอันนี้เลือกเรียนได้เลือกเรียนได้
ค่ะใช่เรียนได้หมดเลย สักปากไปเรื่อยๆเนี่ยกว่าจะได้เก็บให้งานสวยนะครูแบงก์ก็จะมาดูทุกครั้ง
มาดูทุกครั้ง <laughs> มาให้กำลังใจ
ดูทุกๆ5 นาที ปล่อยให้เล่น เล่นไลน์แชทกับผู้ไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้เลย
นะคะ
ครับ
ไม่ว่างไม่ได้เลยนะคะ
หนุ่มๆที่ทักมาเห็นพี่ก็ตอบช้าไม่ต้องตกใจนะครับ กำลัง <laughs> ไม่พี่เขาไม่ได้คุยหลายคนนะครับแต่ว่าพี่เขาสักหลายมืออยู่ฮะ
โอ๊ย
กำลังฝึกสักอยู่นี่
ใช่ ค่ะใช้มือเก่งนะนี่
ใช้มือเก่งดูมือดูมือ ในการจับด้ามสักนะครับ
<laughs>
อันนี้มันไม่มี18บวก
อันนี้ลงคลิปจริงปะเนี่ย
ลงแต่ว่าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวไปลงโพสต์ในนี่ในเพจ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวไปตัด
ฮ่าฮ่า
ดูงานก่อนดูงานก่อนอันนี้มาฝึกสักปากแล้วพี่ฟิวจะสักลายเส้นได้แล้วนะครับสัก ombre ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเตรียมรับลูกค้าแล้วสาวๆที่สนใจหนุ่มๆที่อยากสักนะครับก็รอติดตามผลงานได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วยพี่ฟิวเขาโปรโมทหน้าเพจมีลักษ์ด้วย
ค่ะ คุณครูนี่สอนประกบอะ
ใช่ต้อง
ไม่เคยให้ได้ว่างเลย
ไม่เคยได้ว่างเลย ต้องสั่งงานนะครับ
ค่ะ
นี่แต่พอสั่งเสร็จก็ต้องแอบไปให้เขาทำคนเดียวนะไม่งั้นเดี๋ยวกวนสมาธิพี่เขา
ค่ะ
นี่สวยเห็นไหมอุ
อืม้
ย
ทำตัวเขาเลอะนิดนึงได้
อัน นี้เรียกว่าสไตล์อเมริกาสไตล์อเมริกาเมกัน
ใช่ค่ะเป็นแบบ full lip
เอ้ย ดูเม็ด
เม็ดสีก็จะละเอียดหน่อยนะคะ
เฮ้ยมันเม็ดมันฟุ้งๆเลยนะพี่เห็นไหม
ใช่
นี่
สีที่นี่ก็จะใช้เป็นสีแบบ
เป็นสี nano pigment เลยครับ
เป็นสีนาโนนะคะซึ่ง ก็จะให้ความละเอียดสูง
นี่ ใช่ขอดูเนื้อสีหน่อยนี่เนื้อสีที่ใช้อันนี้ใช้สักคนจริงได้เลยนะ
นี่นะคะ ใช่ค่ะคือค่อนข้างที่จะ
นี่
เข้ากันได้ดีกับสีเข็ม
ใช่ครับนี่ เรียนสนุกไหมพี่
สนุก
สนุกนะ
ได้อยู่ที่ชอบนะ
โอ้
เรื่อยๆมันก็เหมือนวาดรูปเรื่อยๆอะแต่ว่า
ใช่ไหมนี่
กับคนจริงมันคนละเรื่องไงน้องแบงค์
มีใครหนุ่มๆคนไหนครับอยากพี่เขาโสดครับผม
อุ้ย
ขาย <laughs> ขายได้
ต้องถามสภาพ
ขายเยอะ
พี่ฟิวก่อนถามสภาพพี่ฟิวก่อนพี่ฟิวพร้อมหรือเปล่าเนี่ยผมเผ้าอะไรเนี่ย
<laughs> พอ
นี่คือภาษาใต้เรียกขาดหุ้นนะตอนนี้
ขาดอะไรนะ
ขาดหุ้น
ขาดหุ้นคืออะไร
ขาดหุ้นแปลว่าเหมือนแบบไม่เต็มอ่ะตอนนี้
<laughs> นี่กำลังจะบอกว่ากำลังตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำ
ขาดหุ้น
channel ลง YouTube นะแล้วก็
ค่ะ
ยังคิดชื่อช่องไม่ออกเดี๋ยวอัดคลิปไว้ไปตัดเดี๋ยวนี้ตัดลงก่อนลงหน้าเพจมีลักษ์ก่อน นะครับหนุ่มๆคนไหนนะครับสนใจก็นี่เลยครับผม
ขาดหุ้น
เทคมีลักษ์เทคมีลักษ์ไทยแลนด์
เดี๋ยว
เรีย
พูดเองขำเองครูเนี่ย
นขำเองครับพูดเองเออเองด้วยนะ
เออ
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับคนนี้ตั้งใจมากนะครับ
ค่ะ เออกล้องชัดดีเลย
กล้องชัดกล้องชัดบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่บรรยากาศดีๆอย่างนี้ครับก็มีลักษ์นะครับสบายๆนะครับเวลาเรียนเนี่ยจะค่อนข้างแบบปรับเรียกว่าปรับให้เหมือนแบบอารมณ์แบบมาเรียนที่บ้านเพราะว่าจะได้ไม่กดดันแล้วก็การไม่กดดันเนี่ยเราจะเรียนแล้วมีความสุขมันจะไม่เหมือนแบบ เฮ้ยฉันต้องมาเรียนให้จบนะต้องรีบจบนะในเวลาที่จำกัดเนาะของครูเปิดฟรีสไตล์ตรงนี้ให้นะครับก็ใครที่นะครับอยากเรียนรู้อยากมีวิชาชีพก็เรียนเชิญได้นะครับเพราะว่าวิชาชีพเนี่ยงานอะไรที่เราทำด้วยมือของเราเองนะครับมันจะไม่มีใครทำได้แล้วก็ขายได้ตลอดชีวิตเนาะตลอดชีพเลยนะครับยังไงก็เจอกันที่มีลักษ์นะครับ ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ